ที่ กับความรู้สึกกับความสำเร็จในวันนี้ของ จี เอ็ม ที วีครับ
เป็นไงบ้างมีก็ดีใจที่เราได้รับรางวัลนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเราทำซีรีส์ออกมาได้อยากให้ทุกคนได้ให้ให้เยาวชนได้ชมกัน
ใช่ครับ
มีทั้งซีรีส์ girl girl love แล้วก็ boy love นะครับแล้วก็มีรายการต่างๆ
ใช่
ที่ทำให้ทุกคนได้แบบชื่นชมในวงวงการบันเทิงครับผม
ใช่ครับก็อย่างที่พี่เอิร์ธบอกไปครับว่าเอ่อจริงๆแล้วเราดีใจทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งทางองค์กรของเราเองทั้งนักแสดงแล้วก็ศิลปินทุกท่านรวมถึง staff ด้วยทุกคนดีใจมากที่เราได้รับรางวัลนี้ครับแล้วก็หวังว่าเราจะสามารถทำสื่อต่างๆให้ให้คนในทั้งประเทศเราแล้วก็คนต่างชาติได้ดูแล้วก็ชื่นชมในตัวเรา
ใครใครอยู่อยู่จี
ครับ
เอ็ม ที วี มานานสุดในบรรดาหกคน
เกมแม่
โอ้โห
นะ เก็ตเก็ตมา
อ๋อโทษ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  ใครนะพี่เอิร์ธ
พี่เอิร์ธ
อ๋อผมผมผมสิบเอ็ดปีแล้วครับสิบเอ็ดปีแล้วครับผม
เออแต่ที่เรารู้สึกยังไงนิทานพันดาวของเราว่าคุณตามรอยกันเยอะมากเลยนะไปแบบโอ้ยขึ้นดงขึ้นดอยตามเราไป
ดีใจครับที่ทำให้คนแบบทั้งทั่วโลกเลยดีกว่าที่มาสนใจในวงการบันเทิงมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็สนใจเกี่ยวกับความเป็นไทยมากขึ้นนะครับ ก็เห็นเห็นคนแท็กมาเหมือนกันว่ามีคนแบบตามรอยไปบนดอยอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ทุกคนได้เห็นความสนใจตรงนี้ครับ
แล้วก็จริงๆมีของนี่ด้วยพี่จิมมี่ผมเห็น
อืมพี่จิมมี่
มีนี่ขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ภูเขาอะไรนะ ที่ในรูปที่เขา
อ๋อคูหา
พี ที อาร์อะไรอย่างเงี้ย
เขาคูหาเขาคูหา
เสนอเลยครับเสนอเลยครับ
เลยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง โอเคโอเค
ครับผมก็คือดีใจมากๆที่มีแฟนๆมาตามรอยเอ่อที่เขาคูหานะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทยไปให้ต่างประเทศหลาย ๆ ที่ แล้วก็ คือต้องบอกก่อนว่าคือ แฟนๆน่ารักมากๆทุก
ใช่
ๆ ที่เลยที่เราไปไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติที่เราได้แบบ เหมือนแสดงความเป็นไทยให้กับทุกๆคนได้เห็นครับผม
อย่างตอนที่เราไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แฟนๆเขาตีแหลกความเป็นไทย
คือเอาจริงๆพวกเราผมว่าพวกเรานักแสดงทุกๆคนเวลาไป แฟนมีตหรืออะไรเราก็จะ ใช้การไหว้นี่แหละเป็นการเอ่อแสดงถึงเขาเรียกว่าอะไรวัฒนธรรมของไทย เราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถส่งต่อให้ถึงแบบ คนต่างประเทศได้ครับผมใช่
คุณหมอจริงๆแฟนคลับเวลาเรามาหาเราก็พยายามเรียนรู้ความเป็นไทยมากน้อยขนาดไหนเราที่เราพอจะสังเกตได้สัมผัสได้
เรียนรู้เหรอครับ ก็ก็มีแฟนคลับหลายคนที่พยายามที่จะเข้าใจภาษาไทย ก็พยายามก็มีหลายคนที่ผม คือ ผมอยู่ตรงนี้มาประมาณห้าปีเนาะมีแฟนคลับบางคนที่ผมพอที่จะจำได้บางคนครั้งแรกๆตอนที่เจอเขาเขายังพูดไทยไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยจนตอนนี้บางคนก็ พูดไทยก็ชัดขึ้นมากแล้วก็รู้เอ่อเขาเรียกว่าเข้าใจภาษาไทยมากขึ้นอีกเยอะเลยครับผมแล้วก็ ด้วยความเป็น nature ของคนไทยเหมือนที่พี่ถาพูดในงานว่าเออเราบริษัทเรานักแสดงเนี่ยมีความเป็นเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยครับก็ แฟนๆก็ผมรู้สึกว่าแฟนๆทุกคนที่เอ่อเป็นแฟนของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ยก็รู้สึกในแบบนั้นเหมือนกันก็คือ nature ของเราเป็นแบบนี้ครับก็รู้สึกว่าแล้วการที่ได้รางวัลนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออสิ่งที่พี่ถาคิดแล้วก็สิ่งที่พวกเราเป็นอยู่เนี่ย เรากำลังเดินมาถูกทางแล้ว แล้วก็กำลังคิดว่าเออเราก็จะ เผยแพร่วัฒนธรรมของไทยด้วยวิธีการแบบนี้ต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ทำให้ชาวต่างชาติทั่วโลกได้มารู้จักเราในฐานะคนไทยมากขึ้นด้วยครับ
อ่ะของวินนี่ไงคุณวินนี่ไงยังไงฮะเราเราก็ไป
ครับ ครับผม
fan meet หลายประเทศแล้วเหมือนกันที่ได้มีโอกาสไป
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าเหมือนเหมือนผมมีโอกาสได้อยู่ตรงนี้แล้วเหมือน มันเปิดเปิดทางให้ผมได้ไปไปเจอแฟนๆแต่ละที่อะไรเงี้ยครับ แล้วเขาก็เขาก็ เขาก็ยินดีที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมของเรา ก็ดีใจที่เราได้ทำหน้าที่ตรงนี้ครับ
แต่คุณก็มองว่าเราก็ทำหน้าที่ทูตอยู่ ไม่ต้อง
ก็ ก็
จริง
ก็อาจจะใช่แต่ว่าก็อย่างที่พี่ๆทุกคนพูดไปแหละครับ ก็ก็มันก็เป็น เราก็มาถูกทางแล้ว
เอออย่างแบบเวลาไปต่างประเทศแฟนๆบางทีถามว่าแบบพูดภาษาไทยคำไหนหรือกินอะไร
คือมีมีบางคนมีบางคนที่ที่เขาแบบ เขาเขาตั้งใจมาเรียนภาษาไทย เพราะว่าเขาอยากดูซีรีส์รู้เรื่องเขาอยากเขาอยากแบบว่าเข้าใจ get มุกในซีรีส์อะไรเงี้ยผมก็ผมก็ผมก็มองว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่ที่ที่ ที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้นำนำให้แบบว่าคนต่างชาติหลายๆคนน่ะอยากจะอยากจะเข้าใจ culture ของคนไทย
โอเค
พี่เกดนะคะ
ไทยพีเรียดของเรา
ครับ
เรานี่ย้อนกลับกับชาวบ้านเขาเลยเราที่ไทยแท้เลยอ่ะ
เราก็ค่อนข้างจะเผยแพร่อีกแนวรูปแบบหนึ่งแล้วกันครับไปวัฒนวัฒนธรรมไทยสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับก็ รู้สึกดีนะครับที่แฟนคลับ ต่างชาติอะไรเงี้ยครับเขาแบบอยากรู้ว่า อาหารหรือขนมสมัยก่อนเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือบางอย่างผมก็ไม่ค่อยได้กินเหมือนกันแต่ว่าแฟนคลับบางทีก็ถ่ายรูปมาแล้วว่าเขาไปแบบทานร้านอาหารไทยแบบโชว์มาว่าเออกินแล้วนะแบบตามรอยแล้วนะอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยครับหรือว่าใส่ชุดไทยมางานในตอนดู Final อี พี กันอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีและนอกจากว่า จริงๆแล้วทุกคนพูดไปหมดแล้วใช่ไหมครับในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยแต่ว่านอกจากเราได้เผยแพร่แล้วผมรู้สึกว่า เราและแฟนคลับเราได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันด้วยนอกจากเขาจะอยากเรียนรู้ภาษาเราเราก็อยากเรียนรู้ภาษาเขาเพื่อจะได้ communicate ได้สื่อสารกันอย่างดีมากขึ้นเวลามาอยู่ด้วยกันจะได้มีความสุขและได้มาร่วม enjoy moment ด้วยกันได้ดีมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมว่ารู้สึกดีมากนอกจากที่เราไปสอนเขาเขาก็สอนภาษาเรา
มีคนอยากมาเรียนมวยพี่เกตไหมฮะเพราะที่แรกเราก็มวยไทยเหมือนกัน
จริงๆมวยไทยมันเป็นเออเป็นศิลปะที่ ค่อนข้างแพร่หลายอยู่แล้วที่ศิลปต่างชาติจะรู้อยู่แล้วครับแล้วก็ก็รู้สึกดีแต่ว่าผมอาจจะสอนใครไม่ได้เพราะตัวเองก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ว่ามันมีนะครับค่ายมวยอื่นๆเยอะแยะมากมายถ้าใครสนใจดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปหากันดูนะครับมีเยอะแยะมากมายเลย
เออ เวลาเราไป fan meet ต่างประเทศเขาอยากให้เราโชว์ไหมการต่อยมวยอะไรเงี้ยเออเขา
เผื่อเขา เพราะเขาเห็นไงว่าตอนนั้น
เราต่อยเก่งมาก
ต่อย
ก็มีครับแต่กระดูกกระเดี่ยวช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยจะดีแล้วนะได้แค่โชว์เล็กๆน้อยๆ
อะไรเงี้ยครับ
อ่ะ ใครจะเป็นตัวแทนฝากเป็นตัวแทนอ่ะ
ตัวแทน
แฟนๆ จี เอ็ม ทีวี
ฝากติดตามผลงานของ จี เอ็ม ที วี ต่อไป
อ่ะคุณคุณมิก
คุณมิกคุณมิกค่ะ
โอเคครับผม
เดี๋ยวอาจจะเอ่ยชื่อแล้วแบบไอ้นี่ไปเลย
โอเคโอเคครับก็ขอฝากผลงานของ จี เอ็ม ที วี แล้วกันครับผมก็อย่างที่พี่ถาได้บอกไปว่าเราจะพัฒนาทั้งว่าจะเป็นทางสื่อหรือว่าซีรีส์ของเราให้ให้มันไปได้ดีกว่านี้ แล้วก็ฝากทุกคนสนับสนุนด้วยนะครับ คนไทยด้วยกันแล้วก็หวังว่าเราจะเป็น
บอกเสียงกระบอกเสียง
อีก อะไรนะ อ่าเป็นเป็นอีกซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่แบบทำให้คนต่างชาติรู้จักคนไทยมากขึ้นครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ใช่
ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ